Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันพุธที่
ครับ
ยี่สิบ มีนาคม
ครับ
นะครับผมมาอีกไม่กี่วันก็จะ สงกรานต์แล้วนะหมดเดือนมีนาก็เข้าสู่หน้าร้อน
ครับ
ตับแตกอีกทีครับสำหรับเดือนเมษา
ครับหมดเดือนมีนาก็เข้าเดือนเมษาครับ
ใช่
เมษาก็พฤษภาต่อไป
ทำไมมึงทำไมมึงเก่งจังเลยอ่ะ
ผมเรียนมาครับ
อ๋อ นี่ไม่เรียนมานี่ไม่รู้จริงๆอ่ะเนี่ยโอ้โหตายนี่เป็นความรู้ใหม่นะครับจดจำกันไว้นะครับผม
ครับ ครับ
อ่าเอาที่อยู่กับผมป๊อกกี้ครับ
บูบี้ครับ
ครับผมนะผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรนะเพราะว่าอาทิตย์นี้
ครับ ไม่มีอะไรแล้วก็จบรายการเท่านี้นะครับ
ไม่มีผลฟุตบอลนะแต่มีข่าวสารมาอัปเดตเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีด้วยกันหลายข่าวเลยนะก็เริ่มที่ข่าวของผมก่อนนะครับผมก็เริ่มที่ทางด้านของเป็นถือว่าช็อกวงการฟุตบอลก็ว่าได้นะสำหรับหนึ่งครับสำหรับทางด้านของไมเคิลโอเว่นนั่นเอง
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อช็อก
นะครับผมก็
ผมว่าไม่น่าจะช็อกหรอก
<laughs> ช็อกวงการนิดนึงทำให้ตกใจไงเฮ้ยช็อกเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พึ่งเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
นะก็ประกาศนะครับผมก็สิ้นฤดูกาลนี้ครับไมเคิลโอเว่นนะผมก็ประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อายุอานามครับโอเว่นก็ตอนนี้ก็สามสิบสามปีนะครับผมแต่ถ้าถือว่า
อืม ครับ
ถ้าสำหรับคนอื่นถือว่ายังเล่นได้อีกเยอะนะแต่สำหรับเขานี่คือตั้งแต่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนเขานะครับผมเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ทำให้ฟอร์มนั้นตกไปเยอะเลยทำให้เขาว่าถึงเวลาที่สิ้นสุดแล้วล่ะนะสำหรับการค้าแข้งในอาชีพฟุตบอลของเขาของเขาก็เลยต้องแขวนสตั๊ดในฤดูกาลนี้นะเพราะ
ใช่ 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 เขา ช็อกนิดหน่อย
ใช่กับสโต๊กซิตี้ล่าสุดกับกับสโมสรล่าสุดเนี่ยก็ลงไปได้ไม่กี่นัดเองนะ
ครับ
แต่อย่างน้อยก็ยิงยิงได้หนึ่งประตูด้วย
อ
นะสำหรับไมืเคิลโอเว่นก็ไมเคิลโอเว่นนะผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จอยู่นะครับผมก็เล่นให้กับตั้งแต่ลิเวอร์พูลแต่อายุสิบเจ็ดปีเลยนะก็รู้จักโอเว่นก็ตั้งแต่ลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับผม
ม เบบี้โก
ใช่ผมก่อนที่จะย้ายไปอยู่ทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ทางด้านของแมนยูไอ้นิวคาสเซิลก่อนอ่านิวคาสเซิลก่อนแล้วก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ด้วย
อืม นิวคาสเซิลก่อน ครับ
นะครับผมแล้วก็สุดท้ายมาอยู่กับสโต๊กซิตี้นะครับผมแล้วก็เคย ติดทีมชาติอังกฤษนะครับผมก็ลงไปทั้งสิ้นแปดสิบเก้านัดแล้วก็ทำได้สี่สิบประตูด้วยนะสำหรับนี้นะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นถือว่าเป็นนักเตะอาชีพคนหนึ่งที่ถือว่าชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่น
ครับ สมัยก่อนนะ ไม่ใช่สมัยนี้นะ
นะแล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งครับผมวันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันนะผมสำหรับ
โอ้โหอะไรครับ
พรีเมียร์ลีกนะครับผมนัดคู่ระหว่างวีแกนกับนิวคาสเซิลนะผมคงจำภาพนั้นได้นะผมภาพที่สำหรับกองหน้าดาวรุ่งครับของวีแกนครับนั่นคือทางของคารัมแม็กมานามานนั่นเองนะผมที่ไปย่ำใส่ทางด้านของไฮดาร่านะครับผมเป็นแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลนะครับที่แบบว่าถือว่าน่าเกลียดอ่ะ
เฮ้ยทำไมครับ โอ้ อืม อืม
ย่ำเข้าเดี๋ยวหัวเข่าเลยแล้วแบบว่าเจ็บเราก็ถือว่าเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ล่าสุดของผม เอฟ เอ นั้นก็มีผลประกาศออกมาแล้วนะครับว่าไม่ลงโทษ
อื
สำหรับกองหน้าดาวรุ่งคนนี้นะครับผม
ม ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายนะครับถ้าตายค่อยลงโทษเพราะจริงๆในจังหวะนั้นมันน่าเกลียดนะจริงๆก็คือดูเทปย้อนหลังแล้วอะไรแล้วก็สามารถลงโทษได้แต่
ไม่ตายไม่เป็นไร <laughs> ครับ
เอฟเอ
ใช่
นั้นก็ออกมาสรุปผลแล้วครับว่าไม่มีบทลงโทษใดๆสำหรับกองหน้ารายนี้นะผมเพราะว่าให้เหตุผลว่าทางด้านของมาร์คเฮาซี่ครับผู้ตัดสินในเกมนั้นเขาบอกว่าเขาก็เห็นเหตุการณ์เขาก็ไม่ได้ลงโทษอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าทุกอย่างโมฆะลงไปเพราะผู้ตัดสินเห็นแล้ว
อื ม ไม่ตายก็ไม่เป็นไร
นะก็จบไปทั้งสิ้น
ครับโอเคเอาหน้าก็เอาให้ขาหักอะไรให้แขนหักไปเลย
รอดนะ นะนะ
จะได้จบจบไป
<laughs> โอเคมาถึงทางด้านของข่าวเชลซีบ้างนะครับผมวันนี้ก็ มาทางด้านของกองหน้าเลยครับตอนนี้เชลซีก็มีข่าวที่ว่าการจะเล็งหากองหน้าเยอะแยะอาจจะมาแทนที่ของทางด้านเฟอร์นันโด ตอเรสนะผมที่ตอนนี้ก็ยิงดียิงดีนี่นะ
อืม ยิงดีครับ
ยิงดีมากนะผมก็เล็งไปที่คนนี้เลยครับก็กลับมามีข่าวครั้งหนึ่งครับนั่นคือกองหน้าของเลเวอร์คูเซ่นนั่นเองครับนั่นคือทางด้านของอันเดชูเร่นั่นเองนะครับผมื
ใช่ อ ม
ว่ากองหน้าอันเดชูเร่เนี่ยคือนักเตะที่ว่าเชลซีนั้นเล็งไว้นานแล้วนะเตรียมที่จะ ยื่นข้อเสนอในการซื้อครั้งนี้ผมเพราะว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนั้น ตั้งค่าตัวของชูเร่ไว้ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะผมแต่เชลซีครับก็ออกการหัวใสนิดนึงนะครับผมโดยการที่จะเอาทางด้านของเดอบุนนะผมที่ปล่อยให้ทางด้านของเบเมนนั้นยืมตัวไปแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะครับผมก็
ครับ เขาเป็นใครอ่ะ
เดอบุนไง
<laughs> ไม่รู้จัก
ที่เชลซีซื้อมา
<laughs> ไม่รู้จัก <laughs> มาซื้อมาจากลีก
แวงเดอบุนซื้อมาจากอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ตัวขาวๆหน่อยอ่ะแบ็คซ้ายจอดแอสซิสต์เหมือนกันนะครับผมก็บอกว่าส่งไปแปดแอสซิสต์นะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนทำประตูหกประตูแล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็เลยขายทิ้งเลยเล่นดีเกิน
ของเบเมน เล่นดีเกินมีคนแอสซิสต์เยอะนะเชลซี
<laughs>
แต่ผมชอบนะเดอบุนคนนี้นะครับผม
มีคน assist เยอะแต่ไม่มีคนยิงทีมนี้
อ่านะเป็นมิดฟิลด์ไงมิดฟิลด์เชลซีเยอะแล้วนะผมก็มีข่าวครับว่าจะแยก
ครับ ดีครับขยัน ขยันส่งดีมากทีมนี้
อ่าใช่ก็จะแลกตัวกันนะครับผมเพราะว่าเป็นนักเตะที่บอกว่าหลายทีมในบุนเดสลีกาต้องการนะเดอบุนนะครับผมเชลซีก็เลยหัวใสก่อนลองแลกกับทางของชูเล่ไหมแล้วก็แถมเงินให้อีกยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์โอ้โห
ครับ โอ้ยมันจะแพงแท้
เออนะยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่าเชลซีจะทุ่มจริงหรือเปล่า
ใช่
แต่ผมว่าบ้าบอถ้าเอาแลกเดอบุนไปแล้วเงินอีกยี่สิบเอ็ดล้านนะ
เพราะว่าอำนาจอยู่กับเสี่ยหมีนะครับทีมนี้
อืมแล้วก็ ผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยใครจะมาคุมนะ
<laughs> เออ ไอ้ลาฟ้าไง
โอ้ยลาฟาหมดฤดูกาลนี้ก็ไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้หรอก
เหรอ นะ
<laughs> อาจจะติดใจอยู่ทั้งฤดูกาล
ปล่อยเถอะนะ
<laughs>
อ่ะยังอยู่ข่าวที่ข่าวเชลซีนะครับผมอีกข่าวหนึ่งนะผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกย่องนะหลังจากที่ทำประตูไปแล้วสองร้อยประตูด้วยกันครับสำหรับกองกลางมิดฟิลด์คนเก่งของเชลซีครับ
ใคร ใครเอ่ย
นั่นคือเรื่องของแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมก็มิดฟิลด์คนเก่งเลยนะก็ทางด้านครับคู่จิ้นประจำสโมสรคู่นี้นะครับนั่นคือจอห์นเทอร์รี่กับแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะคู่จิ้นจริงนะมี
อ๋อ อ๋อ จิ้น
พอดรักกันตลอดนะคู่นี้นะรักกันก็ออกมายกย่องนะครับเพื่อน
ใช่ อ
ร่วมอาชีพครับเพื่อนืรักนะครับว่าเป็นนักเตะนะครับเป็นมิดฟิลด์นะผมที่จอมถล่มประตูแล้วก็เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเชลซีที่เคยมีมาผมก็บอกว่าเเมื่อก่อนเนี้ยใครก็อาจจะคิดว่าจะเป็นทางด้านของเจียนฟรังโกโซล่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดแต่เขาคิดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดดีกว่าฟรังโกโซล่าด้วย
ม ครับ อืม ใช่ เขายิงเท่าไหร่นะ
สองร้อยประตูแล้ว
เขาเขาเตะมากี่ปีแล้ว
เตะมาอยู่กับเชลซีมาสิบปี
คุณไปดูเมสซี่นะ
คุณอันนี้มิดฟิลด์เมสซี่กองหน้า
<laughs> อ๋อ มันไม่ใช่กองหน้า
นะก็ทำให้
ครับ
คุณนี่อ่ะผมกำลังจะเดี๋ยวลืมข่าวเลยนะแต่เขาบอกว่า
โรนัลโดอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามิดฟิลด์คนนี้อ่านอกจากบอกว่าหายากนะมิดฟิลด์ที่ว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมที่ประสบความสำเร็จนะเขาบอกว่าในอังกฤษมีคนทำได้อยู่แค่สองคนนั่นคือทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็ไลท์กิกเท่านั้น
อืม ใช่ อ๋อ
ที่สามารถทำได้นะนี่คือเป็นคำชมของจอห์นเทอร์รี่
ใช่
นะผมก็ทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็อายุอานามก็สามสิบสี่ปีแล้วนะก็ยังไม่มีสัญญาที่จะต่อเลยสำหรับเชลซีนะไม่ยอมยื่นสักที
ครับ ใช่
นะตั้งแต่ย้ายมานะผมก็ตอนนี้ครับก็ยิงไปสองร้อยประตูแล้วก็บอกว่าขาดอีกแค่สามประตูก็จะทำลายสถิติการทำประตูสูงสุดของสโมสรของทางของบ๊อบืบี้เทอร์ริงนะครับผม
อ ม เออนึกว่าเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตัน
ไม่ใช่ นี่ก็ต้องรอดูครับผมว่าทำลายเยอะแหละแค่สามประตูกับ่แมตช์ที่เหลือนะ
ใช แมตช์ที่เหลือกี่แมตช์
ประมาณสิบแมตช์รวมแชมเปี้ยนลีกรวมยูโรป้าด้วย
อ๋อคือคือนี่คือสองร้อยลูกนี่คือรวมรวมทุกถ้วยทุกอย่างละ
ถูก
อ๋อ
รวมตั้งแต่ยิงมาเชลซีเลย
ไม่ได้ครึ่งเมสซี่เลยเว้ย
ภาระยัง
<laughs> โอ้ยหมดยังครับ
มาแล้วครับ
หมดแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ว่าที่อะไรทีมคุณหรอก
ครับ
แต่ <laughs> ไอ้คนนั้นมัน ไม่ใช่คนธรรมดา เอามาที่ข่าวของผมบ้างนะครับไปที่ก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเช่นเคย
ครับ
ครับโทนี่พูลิสกุนซือช่างมันหม้อสโต๊กซิตี้ครับออกมายืนยันพร้อมปล่อยตัวอัสเมียเบโกวิชผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับ
อ่า อืม ครับ
ที่ตอนนี้กำลังมีหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล
อืม
เชลซี
อืมเชลซีด้วยเหรอ
แล้วก็แมนยูเอามาทำไม
อ๋อแมนยูแมนยูมีมีข่าวดังมากครับแมนยู
มีแมนยูด้วยมีแมนยูด้วยจะเอาด้วยเอาไปทำไมนะครับเพราะมีสองคนก็มีแล้ว
ใช่
เพราะว่าโทนี่พูลิสบอกจะยอมปล่อย
อ่า อ่า
ปล่อยตัวออกจากทีมแน่นอนถ้าได้ค่าตัวอย่างต่ำยี่สิบล้านปอนด์
โอ้
โอ้ยแพงแท้
ยังต่ำยี่สิบล้านนะ
ก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ใช่
นะ
แพงมากเลยครับ ใช่เขาเขามีข่าวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตามรายงานข่าวบอกว่า
ก็ เออ
ลินเดการ์ดประตูมือสองแมนยูก็ออกมาแสดงความต้องการจะย้ายทีมเช่นกันก็เลยเป็นข่าวผูกพันกับแมนยูว่าแมนยูจะดึงมาเออนี่เนี่ยครับ
อ่า อืม อ๋อครับว่ามีสิทธิ์นะเขาบอกว่าสองทีมนี้อย่างเขาบอกว่ามีความเป็นได้คือว่าเชลซีกับแมนยูเนี่ยอาจจะโอกาสที่ต้องการคว้าตัวผู้รักษาประตูคนนี้
ครับ
น้อยอ่าเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นต้องการมากกว่าเพราะว่ามีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูอยู่แต่อาร์เซนอลจะกล้าทุ่มหรือเปล่าเท่านั้นเองนะผมแต่ก็
ใช่ อ่า ไม่ทุ่มหรอกกูจะฝันเลยอาร์เซนอล
ข่าวนี้ก็เลยก็ เชื่อมโยงกับแมนยูอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของลินเดนการ์ดเตรียมที่จะย้ายทีม
แมนยู ผมว่า มันเป็นแค่ข่าวลือข่าวนี้
นะได้มาเอาป่ะ
อย่าไปเชื่อมาก แค่ข่าวลือ
แล้วถ้าได้เอาไหม
ไม่เอา มีสองคนนี้พอละ
อะไร
ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของ เซอร์กิโอ อังกุเอโรนะครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็กองหน้าของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถูกส่งตัวกลับไปที่สโมสรไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่าทำไมนะครับ
หลังไป เข้าค่ายฝึกซ้อมกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่จะลง
อ๋อ
ฟาดแข้งกับเวเนซุเอลาแล้วก็โบลิเวียนะครับในวันที่
อ่า อ่า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้
ครับผม
ครับผมก็โดนส่งตัวกลับเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะว่า ยังไม่หายเจ็บดีร่างกายที่
อ่าใช่ ยังไม่ฟิตพอ
ยังไม่ฟิตครับก็เลยต้องส่งตัวกลับ
ในลีกไม่ได้ลงเลยนะจะมาลงให้กับทีมชาติ
ใช่บ้าไปแล้วส่งไปได้ไงนะครับผม
นะ อ่าก็เลยก็บอกว่าให้กลับบ้านไปก่อน
ซึ่งตอนแรกคาดว่าเจ้าตัวจะหายทันแต่ก็สุดท้ายก็หายไม่ทันนะครับ
กลับสโมสร อืม อ่า
ก็ติดตามกันต่อไปถ้าแฟนเรือใบ
เขาบอกเขากลัวจะเจ็บมากไปกว่านี้ก็เลยกลับไปพักฟื้นที่แมนซิตี้
ใช่ ให้กลับ บ้านดีกว่านะครับผม
กลับสโมสรไม่กลับบ้าน
นั่นแหละ มาที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวของพาดหัวข่าวว่าฮอดสันเรียกเทเลอร์ติดธงผู้ดีแทนเคฮิล
ครับผม อ่า
เออ
เป็นการพิการของทีมชาติอังกฤษอีกแล้วกองหลัง
เรา ใช่ ตามเนื้อข่าวก็บอกว่ารอยฮอดสันผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับได้จัดการเรียกตัวสตีเวนเทเลอร์กองหลังของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเข้ามาติดธงผู้ดี
อ่า อืม อืม
ในศึกฟุตบอลโลกรอบรอบคัดเลือกเหมือนกันใช่ไหม
อืม ครับผมใช่
ใช่แทนที่แกรี่เคฮิล
อืม
กองหลังของเชลซีนั่นเอง
ครับ
ที่ถอนตัวไปเนื่องจากแพทย์ประจำทีมชาติรู้ว่าเคฮิลไม่ฟิตนะครับผมก็ทีมชาติอังกฤษก็จะเจอกับซานมาริโนในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับผม
อืม ศุกร์นี้
แต่ว่าเทเลอร์จะได้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงคู่กับไมเคิลดอสัน
อ่า
เซนเตอร์แบ็กของ ไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์
ใช่ชุดนี้สเปอร์ไปไปมาพรีเมียร์เลยนะกองหลัง
แล้วก็จะมีสเปอร์ก็มีคนหนึ่งสตีเวนกองหลังก็มีสตีเวนโฟเกอร์
อ่า อ่า
โจลีออนเลสคอตอันนี้ของแมนซิตี้แล้วก็คริสมอลลิงอันนี้
อ่า เรคคอร์ดนี่ไม่ได้ลงให้แมนซิตี้เลย
ใช่เขาจะมาเอามาลงทีมชาติโดยเฉพาะผู้ชายคนนี้เขา
คือกองหลัง
มันมือเลย
อังกฤษไม่เหลือใครแล้วจริงๆอ่ะตัวจริงๆคือเจ็บลิโอก็ถอน
ใช่ คริส ใช่
นะเคยูก็ถอน
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เมาเหรอ
เมาลิโอถอนเฮ้ย
ใช่เขายังไม่สางก็เลยถอนกันไปพวกนี้ก็มีคริสมอลลิงนะครับเป็นความหวังของแมนยู
ใช่
ต่อไป
ขอให้เจ็บ
ก็ ก็ดีครับก็ให้มันเจ็บไปเลยอย่ามาลงอีกเลย
อ๋อเหรอ นะ
ชอบเรียกจุดโทษตัวนี้
โอเค
ข่าวต่อไป ไปที่ไปที่ไหนล่ะไปที่กาโชเซเรียอาอิตาลีเป็นข่าวของ
แล้วที่ไหนอ่ะ อ่าใช่
เจ้ามาลายูเวนตุสนะครับก็ออกการเซ็งๆเมื่อ
อืม
จอโจคิเอลินีนะครับกองหลังทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสเนี่ยได้รับบาดเจ็บข้อเท้า
อืม อืม
แพทย์ประจำทีมชาติอิตาลีก็ยืนยันว่าสภาพความฟิตของนักเตะนี้น่าเป็นห่วง
อืม
ฟัง คุณฟังรู้เรื่องไหมเมื่อกี้เหมือนแรปไหม
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ก็บอกว่าเป็นดาวเตะวัยยี่สิบแปดปีนั่นเองผมอาจจะพูดเร็วนะครับไปอยู่กับโจอีบอยบ่อย
อ่านะ มีการน่าเป็นห่วงนะเพราะมีอาการบาดเจ็บซ้ำ
ใช่แล้วเรามี
แล้วก็มีแผลใหม่ด้วย
ก็จะประเมินสถานการณ์อีกไป
อืม
อีกสองวันว่าอาการเป็นยังไงทางทีมแพทย์ก็จะตรวจอีกที
อืม อืม อ่าแต่เขาบอกว่าอาจจะมีสิทธิ์
แต่ก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วแหละช่วงนี้ยูเว่ก็คะแนนก็ดีละ
เจ็บยาว ก็ได้ ก็ถือว่าหนีแต่ก็ยังหนีไม่มาก
ใช่
อย่างแต่เขายังมีแชมเปี้ยนลีกอีกไงแมตช์สำคัญนะเพราะว่าเจอจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกด้วย
แชมเปี้ยนลีก บาเยิร์น
โอ้สนุก
ใช่
สนุกสุดแสน
ใช่
เสื้อแดงเดือนนี้
ครับ
โอเค
ไปใครไม่เคย
หมดยังหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วนะครับผมอ่าวันนี้โปรแกรมของเราก็ไม่มีเช่นเคยนะครับผมสำหรับฟุตบอลรายการใหญ่ๆนะผมก็รอสุดสัปดาห์ทีเดียวเลยนะสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
วันศุกร์นี้
ทีมชาติอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะผมเป็นทีมชาตินะครับอ่ะแล้วก็
ครับ ทีมชาติไทย
ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมครับติดตามทีมชาติไทยด้วยเป็นการ
ครับ
ทุกทีมชาติแหละ ทั่วโลกนะครับผมอ่ะอย่าลืมติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์
อย่าลืม
Rakball ดอท เน็ต นะครับผมแล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวเราใน
ครับ
Facebook นะครับผมก็จะรับเสื้อเท่ๆนี่
ครับเราจะได้ แบบนี้ครับ
ใส่แล้วหล่อเลยเนี่ยวันนี้คุณบู๊หล่อมากเลยนะ <laughs> นะไปฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่เช่นเคย
ครับ ฟรีๆเลยฟรีเหรอ
ฮะฟรี
เราเราฟรีแต่ว่าเราจะ เอ่อส่งบิลเก็บตังค์ตามหลังไป
ไม่ <laughs> มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
ส่งให้ฟรีๆนะครับผมอ่ะ
ครับฟรีๆครับฟรีจริงๆครับตอนนี้เหลืออยู่อีกสามรถบรรทุกนะครับก็รีบกดแชร์กัน
ครับจริงๆ ใช่ผมอยากแจกอยากแจกมากนะครับนะโอเคยังไงเดี๋ยวพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
แจกมาก
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.